SunitJo Travel Channel ครับผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเมื่อสักครู่นั่งเครื่องมาจากขอนแก่นนะฮะ ก็ โดยสายการบินไทยสมายแอร์เวย์นะครับ แล้วเมื่อผมมาถึงแล้วก็จะต่อเครื่องนะฮะ ที่สนามบิน ดอนเมืองนะฮะด้วยสายการบินนกแอร์ ตอน สิบแปดนาฬิกานะครับผมก็จะเดินทางต่อเนื่องโดยใช้รถ ShuiileBus นะฮะ จอดอยู่ที่ gate ประตูด้านประตูเลขสองนะครับสำหรับผู้โดยสาร ขา ขาเข้านะฮะ ชั้นสามนะฮะประมาณบริเวณ ประมาณชั้นสามนะรถจอดอยู่ตรงนี้นะฮะ สำหรับผู้โดยสารที่มีตั๋วเครื่องบินต่อเนื่องนะฮะ ก็มาแสดงตั๋วที่นี่ได้นะครับ ตรงเคาน์เตอร์ด้านนี้นะฮะ ก็เอา ตารางบินให้เขาดูนะครับแล้วก็ขึ้นรถได้นะครับรถจะออกประมาณบ่ายสองนะฮะมันจะมีรอบนะครับ มีรอบคือรถจอดตลอดทั้งวันเลยนะ เปิดบริการตั้งแต่ตีห้าถึงหกทุ่มนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ ใครที่ จะต่อรถ ระหว่างสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับก็มาใช้บริการฟรีนะครับลืมบอกว่าฟรีนะฮะ เพียงแค่แสดงเที่ยวบินไฟล์บินนะฮะหรือแสดงตั๋วครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ